กองทุน Healthcare กองทุนที่มีผลงานติดลบมาตลอด 1 ปีเต็ม วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงมุมมองอนาคตของธีม Healthcare และตอบคำถามนักลงทุนว่าธีมนี้ยังคงน่าลงทุนอยู่หรือไม่ เรามาฟังกันค่ะ ปัจจัยที่ทำให้กลุ่ม Healthcare ตกหนักในช่วงนี้มีถึง 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ 1. คือความกังวลจากการขึ้นดอกเบี้ยและลด QE 2. มีการโยกย้ายเงินลงทุนออกไปยังกลุ่ม Cyclical Value 3. มีนโยบายการควบคุมราคายาของสหรัฐ และ 4. มีการระบาดของโควิด -19 เดี๋ยวเรามาพูดคุยถึงรายละเอียดกับ 4 ประเด็นนี้กับพี่ลีกันค่ะ ประเด็นแรกการขึ้นดอกเบี้ยและการลด QE มีผลกระทบต่อกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ กลุ่มนี้ก็จะเหมือนกลุ่มที่เป็นหุ้นเติบโตนะคะ ก็คือเป็นประเภทของการลงทุนเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวก High Growth
ค่ะ
แล้วก็เป็น Early Stage นะคะ เพราะฉะนั้นประเด็นที่มีการลดวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลง แล้วก็มีการขึ้นดอกเบี้ย ก็จะมีแรงเทขายของหุ้นกลุ่มนี้นะคะ เพราะว่าเป็นประเด็นในความกังวลในเรื่องที่ว่าต้นทุนของกลุ่มนี้ก็จะสูงขึ้นนะคะ เพราะว่ามีเรื่องของการวิจัยพัฒนามีการลงทุนในระดับสูง ส่วนหนึ่งก็ทำให้เป็นเหตุผลที่มีการเทขายหนักในกลุ่ม Healthcare เช่นเดียวกับหุ้นเติบโตอื่นๆค่ะ
ซึ่งนี่ก็ทำให้เกิดประเด็นที่ 2 นะคะ คือการโยกย้ายเงินไปสู่กลุ่ม Cyclical Value ประเด็นนี้เกิดขึ้นจากอะไรคะ
ค่ะ การยกย้ายเงินเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการเปิดเมืองด้วยนะคะ เป็นปัจจัยหนึ่ง แล้วก็อย่างที่เราทราบว่าในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ย หุ้นเติบโตเนี่ยราคาขึ้นไปสูงมากเลยค่ะน้องไก่อา ก็เลยมีแรงเทขายทำกำไรนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ประจวบเหมาะกันนะคะ ถ้าเราไปลงทุนตั้งแต่ต้นวัฏจักรของช่วงที่เขาเติบโตเนี่ย ก็เรียกว่าได้ผลตอบแทนในกลุ่มนี้ค่อนข้างสูงนะคะ ระดับ 80-90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยเยอะมากค่ะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
ทีนี้ในช่วงที่มีแรงเทขายก็คือมีการเปลี่ยนผ่านจากหุ้นเติบโตมาสู่หุ้นวัฏจักรนะคะ เพราะว่าเหตุผลของเรื่องการเปิดเมืองด้วยค่ะ
แล้วประเด็นที่ 3 เรื่องนโยบายการควบคุมราคายาล่ะคะพี่ลี
ค่ะ การควบคุมราคายาเนี่ยหลายๆรัฐบาลเขาก็ทำกันนะคะ น้องไก่อา ยกตัวอย่างจีนเขาก็ทำนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการช่วยประชาชนเขาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากประชาชนส่วนใหญ่ด้วยเนาะ เพราะว่ายามันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นปัจจัยพื้นฐานที่ราคาแพงเกินไปเนี่ย แนวโน้มต้องเรียกว่ารัฐบาลใหญ่ๆ อย่างรัฐบาลสหรัฐ รัฐบาลจีนเนี่ยจะเข้ามาควบคุมค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าประชากรเขามีประชากรที่เยอะมาก แล้วก็ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทำให้มีผลกระทบกับค่าครองชีพของคนของเขานะคะ ในสถานการณ์ที่มันมีผลกระทบในตอนนี้ด้วยในเรื่องของโควิดเนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลเขาก็ต้องออกมาควบคุมหลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็รัฐบาลโจไบเดนก็เป็นรัฐบาลที่เข้ามาทำหน้าที่ใหม่ในตรงนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่เขาต้องเข้ามาดูแลประชาชนเขาอะค่ะ
ปัจจัยที่ 4 การระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อบริษัทยายังไงบ้างคะ
ค่ะ บริษัทยาเนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าเขาไม่ได้ขายยาทั่วไปนะคะ เขามีการทำในเรื่องของวิจัยพัฒนาตัวยาใหม่ๆ ยกตัวอย่างเช่น การใช้เทคโนโลยี mRNA หรือว่าการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อมารักษาโรคร้ายแรงนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้จะมีความซับซ้อน แล้วก็ต้องอาศัยการทดลอง มันทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจของบริษัทพวกนี้ได้รับผลกระทบนะคะ การที่จะเอาผลิตภัณฑ์หรือเครื่องมือที่มันเป็นต้องเรียกว่านวัตกรรมเนี่ยออกมานำเสนอในช่วงที่โควิดมันก็ออกมายากอยู่แล้ว การนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ การออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มันก็เลยมีความล่าช้าออกไปโดยสถานการณ์ของโควิดทำให้ ส่งผลกระทบกับแผนทางธุรกิจของบริษัทเหล่านี้ แล้วก็ส่งผลกระทบถึงรายได้ไปด้วยค่ะ
ผู้จัดการกองทุนจากบริษัทชั้นนำอย่าง Baillie Gifford ที่มีการลงทุนในนวัตกรรม มีมุมมองยังไงกับความผันผวนในช่วงนี้บ้างคะ
ค่ะ การลงทุนในเรื่องหุ้นนวัตกรรมเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่า อย่างที่เขาบอกว่ามันเป็น early stage แล้วก็เป็นประเภทเรียกว่า high growth นะคะ
ค่ะ
ความผันผวนในช่วงนี้เขามองว่าเป็นเรื่องของความผันผวนระยะสั้นนะคะ มันไม่ได้เกิดขึ้นตลอดไปนะคะ แล้วก็ ตัวโอมิครอนกลับมาเนี่ย แต่ราคาหุ้นมันยังไม่กลับมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสมันอยู่ตรงนั้นค่ะน้องไกอา แล้วก็ตลาดหุ้นเนี่ยคือ ปกคลุมไปด้วยความกลัว การที่ปกคลุมไปด้วยความกลัวเนี่ยทำให้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันถูกมองข้าม เลยมันจริงๆแล้วมันมองเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่เข้าใจในสถานการณ์แบบนี้ด้วยซ้ำไปนะคะว่า
เพราะพื้นฐานยังแข็งแกร่งอยู่เนาะคะ
พื้นฐานยังแข็งแกร่งใช่ เพราะฉะนั้นเป็นการสร้างการเติบโตของรายได้ของเขาเนี่ยมันไม่ได้ไปขึ้นกับสินค้าตัวเดียว แล้วก็ขาย 10 ปีแล้วก็จบไป เขาสามารถที่จะต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์หลาย ๆ อย่างบนเทคโนโลยีที่เขาคิดค้นขึ้นมา แล้วก็แตกเป็นหลายผลิตภัณฑ์ ซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีเวลาให้เขาทำงานในระดับหนึ่งเพื่อเอามาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้นะคะ แล้วขบวนการในการทดลองทดสอบเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับมนุษย์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องรอบคอบ มองปัจจัยที่เป็นระยะสั้นเนี่ยเป็นปัจจัยแค่ชั่วคราว แล้วก็ อยู่กับการลงทุนให้ได้ แล้วก็ ผ่านในเรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชั่วคราวที่มีผลกระทบไปให้ได้ค่ะ
และอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นที่รู้ๆกันนะคะ ก็คืออัตราเงินเฟ้อที่สูงในปัจจุบัน อัตราเงินเฟ้อและดอกเบี้ยที่กำลังขึ้นอยู่ในปัจจุบันมีส่งผลกระทบกับบริษัทพวกนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ บริษัทพวกนี้นะคะ เวลาเขาประเมินมูลค่าก็ถ้าดอกเบี้ยอยู่ในช่วงขาขึ้นเนี่ย มูลค่าของกิจการเขาจะลดลงค่ะ ซึ่งอันนั้นก็จะดูไม่ค่อยดีนักนะคะ ในเรื่องของการประเมินมูลค่านะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่เขากำลังนำเสนอให้กับ คน ผู้ใช้ของเขาก็คือในเรื่องของนวัตกรรม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีคู่แข่งหรือว่ามีคู่แข่งน้อยราย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีอำนาจต่อรองในการที่จะตั้งราคากำหนดราคาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็ยังมีความสามารถมีความได้เปรียบในการแข่งขันนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เป็นข้อด้อยของธุรกิจนี้นะคะ ก็ยังเป็น จุดเด่นของการทำสินค้าที่เป็นนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ในเชิงของการเติบโต ถ้ามูลค่าของกิจการสูงขึ้นในอนาคตมูลค่าสูงขึ้นเนี่ยราคามันก็จะมาสะท้อนในท้ายที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การลงทุนก็ต้องรอให้ถึงในจังหวะที่ มูลค่ากิจการแล้วก็ราคามันสอดคล้องกันค่ะ
ทางบลจ. Principal ได้สรุปทิศทางการลงทุนในอนาคตของกลุ่ม Healthcare ดังนี้นะคะ 1. ปัจจัยเรื่องการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในสหรัฐนั้นยังคงจะเป็นแรงกดดันตลาดต่อไป 2. กฎหมายการควบคุมราคายาจะต้องถูกเสนอไปยังสภาคองเกรสของสหรัฐอยู่ดี ซึ่งเชื่อว่าสหรัฐจะไม่ดำเนินนโยบายที่จะเป็นอุปสรรคกับบริษัทที่จะผลิตยาเพื่อนำมาใช้รักษาโรคในอนาคต และ 3. สถานการณ์ระบาดของโควิดน่าจะดีขึ้น อัตราผู้เสียชีวิตจะน้อยลง และกิจกรรมทางเศรษฐกิจหรือการวิจัยพัฒนายาและผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์จะกลับมาสู่ระดับปกติได้ในไม่ช้านี้ค่ะ
ค่ะ ฟังจากทิศทางการลงทุนไปข้างหน้าของกลุ่ม Healthcare ก็ไม่ได้เป็นประเด็นที่กังวลมากนักนะคะ ก็เป็นเรื่องของปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยที่จะสูงขึ้น เงินเฟ้อที่จะสูงขึ้น ก็คงเป็นเรื่องที่จะกดดันนะคะ แต่ทิศทางไปข้างหน้าของสินค้ากลุ่มนวัตกรรมเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเป็นสินค้าเป็นระดับพรีเมียม ถ้าเรามองในถึงเรื่องการยกระดับรายได้เนี่ยหมายความว่าการที่คนมีรายได้เพิ่มขึ้น ก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดูแลสุขภาพก็จะสูงขึ้นนะคะ แล้วคนเราเนี่ยตอนนี้อายุยืนยาวขึ้นเนาะ แล้วก็มาด้วยโรคกันก็เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่อายุยืนยาวมีรายได้ดีขึ้น ก็คนก็จะมาใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาหรือว่าการป้องกันนะคะ
ในเรื่องของสังคมสูงอายุนะคะ ตอนนี้สัดส่วนประชากรในปี 2022 ผู้คนที่อายุมากกว่า 60 ปี มีด้วยกันมากกว่า 13% ของประชากรทั้งหมดนะคะ ภายในปี 2030 มีการประมาณการว่า 1 ใน 6 ของประชากรโลกจะมีอายุมากกว่า 60 ปี และภายในปี 2050 ประชากรที่อายุมากกว่า 60 ปีจะเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว และประชากรที่อายุมากกว่า 80 ปีจะเพิ่มขึ้นกว่า 3 เท่าตัวด้วยกันค่ะ
ค่ะน้องไกอาดูตัวเลขแล้วเยอะมากเลยนะคะ
น่ากลัวเลยแหละค่ะ
ใช่ค่ะจาก 1,400 ล้านคนในปี 2015 ขึ้นไปเป็น 2,100 ล้านคนใน 2050 แสดงว่า สังคมที่ต้องเรียกว่าสังคมสูงวัยเนี่ยมันมาแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นการลงทุนในกลุ่มนี้ก็เป้าหมายของการลงทุนก็ต้องเป็นการลงทุนระยะยาวในเมกะเทรนด์ด้วยค่ะ
สำหรับพี่ๆนักลงทุนคนไหนที่มีความกังวลเกี่ยวกับการลงทุนทางด้าน Healthcare เราหวังว่าข้อมูลในวันนี้จะสามารถทำให้พี่ๆได้มั่นใจกับการลงทุนภายใต้กองนี้กันนะคะ และหากพี่ๆนักลงทุนคนไหนมีคำถามที่ต้องการถาม สามารถแอดไลน์มาที่ @wealthrepublic เรายินดีตอบทุกคำถามการลงทุน สำหรับวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ลี ไกอาและพี่ลีขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ